ครับติด ปลาย ปลายเล็บเลยครับอาจารย์ นิดเดียวสิรุดเลยเนี่ย เอาหลอดเห็นมัน ลูกขึ้นครับนกแถวนี้ครับอาจารย์ โอ้ บักตัวหองมันตีเจ้าหลอดอยู่นี่ บักเสียงอันหนึงนะ ตัวนี้ก็เสียงไทยได้อยู่ นี่ที่เด็ดบ่ เสียงคุ้มอยู่ตัวนี้ครับ โอ้บัวยังสวยเลยครับผม โอ้ ตะเกียบจนติดกันเลยวะ เอาเห็ดมัน ยังสวยเลยครับนกตัวนี้ คิดว่าสิบดได้แล้วมันลูกขึ้นครับตัวแรกมันตีจะหลอดเห็น เห็นคลื่นนี่เบรกครับคู่คู่เลยเบรกนะครับผม ตัวนั้นครับ มันระวังขนาด ผมปักสองทางฟังผุ่นกับฟังผีเนาะ ตัวแรกนะตัว ตัวมันผุ่นไปยืนคู่อยู่ผุ่นบาดนี่ แล้วมามาเล่นกล้องบาดนี่ มาเล่นอยู่ทางหลังกล้องเพิ่นเห็นลูกเพิ่นเอง โอ้ยางสวยตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เสียงใส่ได้ครับ เสียงสุดยอดตัวนี้ เบิ่งบัวครับผม บัวครับผม ก้านบัวแบบ อย่างสวยครับผม นะเจ้าหลอดสองแต้มครับวันนี้ครับ เกือบเป็นแพ็คคู่ครับ โอ้ยเจ้าหลอดเท่า มันลูกขึ้นขนาดเอาสั่งสอนมันเบิ่งเออ เอาลูกเอา มันคือมึนแท้เออ เอาคือมึนแท้ ตัวแรกนะสิเป็นตัวแม่ แล้วก็ คู่ตัวนั้นแหละครับที่ว่าเสียงหองหองตัวหนึ่งนะ โอ้ ตะเกียบติดกันเลยครับตัวนี้ ไม่จิ้มฟันเขายังบ่ได้ครับ โอ้ แต่ว่าบ่รู้จะว่าจะกุกเลยตัวนี้ครับอาจารย์ เสียงก็ใส่ได้อยู่ครับคู่กับมวลอยู่ โอ้ยนิ้ว ติดเล็บนี่ครับยังอยู่นะครับคลื่นตัวนี้ ติดเล็บ โอ้ แข็ง แข็งกับงามโอเคครับอาจารย์ บักเสียงหองนั้นมันลูกขึ้นครับ มาไตเลนแถวนี้ครับผมเลนไปเลนมาอยู่นี่แหละ กับเจ้าหลอดนะครับ แต่มันเห็นขึ้นมันเบรกมันยางยางยางเดเบรกยางเดเบรกนะครับผม โอ้โหดนกตัวน่ะ ตัวนี้ลงมาไหลมาไล่ตีตัวนั้นหนี สิมันจ่าฝูงติล่ะมาไล่ตีตัวเสียงหองหนี หมอติดเองซะ อ่ะโอเคครับอาจารย์หมานนะครับสองแต้มมือนี่ เกือบแพ็คคู่อีกครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ มันบินล่อนอยู่ตัวไหนครับเอาจ่าฝูงมันหนีแล้วไปครับกลับบ้านเฮาฝนสิตกแล้วไปเบิ่งจานไหมมันสิหมานบ่ น้องโอ้ถ่าจานไหมครับผม พุ่นผมไปต่อทางพุ่น พุ่นมาทางพี่ ครับพี่น้องพุ่นย่างมาแล้ว ย่างมาแล้วย่างมาแล้วได้หมานบ่ <laughs> หมานนกเอี้ยงก็จะ <laughs> โอ้ยหมานเนี่ยพุ่น อ่าเกือบแพ็คคู่เองว่ะบักนึงกันโอ้ย อ่านกเอี้ยงเหยียบก่อน โอ้ บักนึงกันตีนกโอ้บักนึงกันตีบักหลอดคักเนี่ยวะ ลูกขึ้นวัดสองแต่ว่าหมอนี่ย่างสะดุดจังไดบุนี่ เรียบร้อยเลย ไปกลับบ้านเฮาบัดนี้ โอ้หมานกเอี้ยงเนาะ
หมานกเอี้ยง
ได้ลาบแล้วนกเอี้ยง
แกเขายังใช้บุญบ่
ไปอะ